iPad น้องก็บ่สน iPhone ก็บ่อยากได้ คนเหงาใต้เงาเมืองใหญ่ หัวใจอยากได้ไออุ่น
อืม เพลงนี้นะอ่าน่ารักดีชื่อเพลง
ค่ะ
อืม
ว่า
อยากได้ไออุ่นค่ะ
อยากได้ไออุ่นนะคะ
อืมแต่ถ้าพูดถึงเปลี่ยนจากไออุ่นมาเป็น I love you นี่คงจะดีนะฮะ
<laughs> โดยเฉพาะกับพี่โก้ใช่ไหมจะดีมากนะคะอัน
ใช่แล้ว นะ
ค่ะ
นี้เดี๋ยวเรามาคุยถึงเรื่องราวของเนื้อหาเพลงนี้ดีกว่าอยากได้ไออุ่นเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม อ่ะ
ก็เนื้อหาของเพลงนี้ก็จะประมาณว่าครูไก่เองเนี่ยคือณตอนนี้ก็ ขายเสื้อเสื้อยืดบางทีถ้าไม่ได้มีงานคอนเสิร์ตที่ไหนก็จะไปขายอยู่ที่ตลาดโรงเกลือ
ครับผม
อ๋อ
ค่ะก็จะเออพอท่านอาจารย์ได้คุยในเรื่องของการทำเพลง
ค่ะ
ก็เลยเอาเหมือนกับชีวิตจริงครูไก่มาเขียนเป็นเพลงเลยก็ว่าได้สำหรับเพลงนี้ก็คือเราเป็นผู้สาวผู้สาวบ้านนอกคนนึงนะคะ
อืม
อืม
เข้ามาอยู่ในกรุงเทพนะคะแล้วก็ต้องมาต่อสู้บางทีก็ขาดกำลังใจบ้างท้อบ้างอะไรบ้างหลายๆอย่างต่างนานานะคะแต่ก็ยังมีความรู้สึกว่าพอเรานึกถึงภาพพ่อแม่
ค่ะ
ครับ
บรรยากาศนั่งฟังลำปูเสือสมัยโบราณดูดูหมอลำเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าเออเราก็มีกำลังใจมากขึ้นนะคะแล้วก็นำนำเอาในเรื่องของเทคโนโลยีว่าจะเป็นทั้ง
ฮะ
iPad iPhone นะคะก็มีแล้วก็ เอามาใช้ในคำว่า iPad น้องก็ไม่สน iPhone น้องก็ไม่อยากได้ที่อยากได้คืออยากได้
ครับผม
iPhone
อื
อ
ก็เป็นเพืลงกุ๊กกิ๊ก
ม
ม
กุ๊กกิ๊กน่ารักให้กำลังใจค่ะทุกๆคนค่ะ
แต่ก็ดีนะเพราะว่าเขา คือกุ๊กไก่เนี่ยเขาเข้าใจไปทำค้าขายทำธุรกิจเสื้อยืดเพราะว่าการที่ว่าเสื้อยืดนี่ดีถ้าใส่รู้ว่าดีไง
ดียังไงคะ
มันไม่หดไงมันยืดตลอด
<laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นแหมเสื้อเขาก็โอเคคุณภาพดีใช่ไหมคะขายอยู่ที่โรงเกลือด้วย
โรงเกลือค่ะแล้วตอนนี้ก็กำลังจะทำในเรื่องของแหนมเนืองหนองคาย
อื
โอ
เพราะว่าซึ่งซึ่งเป็นอาหารประจำจังหวัดหนองคายเลยก็ว่าได้คือถ้าเกิดใครไปหนองคายเนี่ยก็คือต้องไปกินแหนมเนือง
ม้ ครับ
ถ้าไม่กินถือว่าไปไม่ถึงหนองคาย
อืม
โอ้โห
เพราะ
อืม
พูดแล้วก็หิวเลย
ฉะนั้นกุ๊กไก่ก็ร่วมลงทุนกับพี่สาวก็กำลังจะเปิดร้านขายแหนมเนืองสาวหนองคายค่ะที่
อ๋อ
อ๋อ
แถว เซียรังสิต
อื
อ่า
ม
ใครอยู่แถวนั้นเตรียมตัวได้เลย
ได
เตรียมตัวพบกั้บความอร่อยได้เลยนะ
ค่ะ
ใช่นะครับผมนะฮะ
คะ <laughs> นะคะผ่านไปกับเพลงอยากได้ไออุ่นแล้วนะคะมีอีกหนึ่งเพลงด้วย
ฮะ
ค่ะก็จะเป็นอีกเพลงจากอาจารย์สมชายตุ่มพิมายนะคะ
ครับ
ก็จะเป็นเพลงเปลี่ยนใจตอนนี้ยังทัน
เปลี่ยนใจตอนนี้ยังทัน
อืม
ค่ะ
นะคะเป็นยังไงคะบอกว่าเพลงนี้น่ารักดี
เออ
ก็เหมือนแอบแบบว่าผู้หญิงนิสัยผู้หญิงคนเราเคยเคยเป็นใช่ไหมคะ
ครับผม
ไล่เข้าไปไล่เข้าไปไปเถอะไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าเข้าไปปุ๊บแอบ
อืม
อ่าใช่ใช่แอบเศร้าแอบเศร้า
ร้องไห้นิดๆอะไรอย่างนี้ ใช เนื้อหาของเพลงนี้ก็เหมือนกันค่ะก็เหมือนกับว่าหนึ่งชายสองหญิง
อ
ครับ
เหมือนกับว่าเขามีแฟนเขาอยู่แล้วเรา
ืม
ฮะ
ไปแอบชอบเขา
ฮะ
แล้วพอเขาไปไปคุยกับแฟนเขาเราก็รู้สึกน้อยใจอะไรอย่างเงี้ยพอมาคุยกับเราเราก็บอกว่าไม่เป็นไรอย่างเราอะไม่ไม่มีอะไรมากอยู่แล้วไม่ซีเรียสไม่เสียใจแต่ในใจเนี่ย
อืม
คุยบอกว่าแต่เปลี่ยนใจตอนนี้ยังทันนะอะไร
แต่ประมาณว่าอารมณ์นี้เหมือนแบบปากกับใจไม่ตรงกัน
ใช
ใช่ใช่
แต่ถ้าชีวิตจริงครับชอบไหมสำหรับถ้าคนปากกับใจตรงกัน
่
ไม่ชอบค่ะ
เออเหมือนผมเลย
ทำไมอ่ะ
ฮะปากเบี้ยวเลยปากกับใจตรงกัน
บางทีตัวเองก็เป็นเหมือนกันนะคะบางทีแบบว่าพูดประชดเขาแต่ตัวเอง
ครับผม
เออใช่แอบเศร้าอะไรอย่างงี้อืมผู้หญิงก็อย่างเงี้ยแหละแบบว่า
ก็แอบแอบแอบเศร้าอยู่เหมือนกันใช่ใช่ค่ะ
หรือน้องออนชอบคนปากกับใจตรงกัน
เอาใจยาก ชอบสิ
อืม <laughs> อีบอสตอหมานขา
<laughs> อันนั้นผิดงานแล้ว ชายน้อยมาผิดงานแล้วนะคะ
ค่ะ
<laughs> ก็เป็นทั้งหมดเราก็คุยกันถึงห้าเพลงด้วยกันนะคะก็เป็นสไตล์อีสานหมอลำ
ค่ะ ใช่
อืม
ค่ะแล้วอีกห้าเพลงที่เหลือนี้ท่านอาจารย์ก็กำลังอยู่ในกระบวนการของการแต่งเพลงนะคะซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีผลงานเพลงหนึ่งที่ไก่ตั้งใจที่จะทำให้กับแม่ให้กับคุณแม่ของไก่เองซึ่งตั้งแต่เล็กจนโตคุณพ่อก็ไปทำงานที่ต่างประเทศกุ๊กไก่ก็จะมีความใกล้ชิดสนิทสนมกับแม่มากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ก็เลยไปเล่าเรื่องประวัติที่
อ่า
กุ๊กไก่กับแม่เป็นมาอะไรยังไงก็ให้ท่านอาจารย์แต่งเพลงให้กับแม่เพลง
ครับผม
อื
หนึ่งค่ะ
ม
อืม
รวมในอัลบั้มด้วย
ตอนนี้สำเร็จเรียบร้อยหรือยังคะ
อาจารย์บอกว่าเดี๋ยวต้องหา feel ก่อน
อ๋อกำลังจะเขียนใช่ไหม
เขียนแล้วค่ะเขียนแล้วตั้งโครงสร้างเรียบร้อยแล้วคือต้องหา
เอาเขียนแล้ว
feel feel ให้ได้ก่อนค่ะ
ครับผม
ก็หา feel ให้ได้ก่อน
เราพูดมาถึงห้าเพลงแล้วนะครับผมก็อยากจะถามนะฮะสำหรับห้าเพลงนี้เนี่ยกุ๊กไก่มีส่วนร่วมยังไงบ้างครับสำหรับเพลง
ค่ะ ส่วนร่วมนี่ก็ส่วนร่วมแทบทุกเพลงเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการถ่ายทำ
ครับผม
music ด้วย
ครับ
ค่ะก็จะใช้แบบธุรกิจครอบครัว
ฮะ
ก็คุณพ่อคุณแม่ไปช่วยถือกล้องถืออะไรก็ทุกอย่างเพราะว่าเราทำเองอิสระก็เงินลงทุนก็ไม่ค่อยจะเยอะมากเท่าไหร่
อืม
ครับผม
ค่ะก็อาศัยว่าให้หลาน
อืม
ให้หลานมั่งแล้วก็ลูกชายของท่านผู้จัดการมั่ง
ครับผม
นะคะแล้วก็เพื่อนบ้านมั่งแล้วก็เพื่อนๆที่เคยทำงานในวงการก็ช่วยแต่งหน้าให้อะไรอย่างเงี้ย
อื
ค่ะก็ไปขอสถานที่ต่างๆที่ทางจังหวัดหนองคายก็คือยังไงอนุเคราะห์ทุกอย่างเลย
ม ค่ะ
อืมเยี่ยม
เราไปถึงที่นี่ด้วยขอบคุณ
ได้เลย
ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลย
ครับผม สำหรับใครที่เป็นแฟนของกุ๊กไก่เนี่ยนะครับคืออัลบั้มนี้พิเศษคือถ้าใครอยากจะรู้จักผู้หญิงคนนี้
ค่ะ
ต้องลองฟังเพลงอัลบั้มนี้ดู
ใช่แล้ว
ค่ะ
แล้วคุณจะรู้จักกับผู้หญิงคนนี้มากขึ้น
ใช่แล้วค่ะซึ่งต้องบอกนะคุณผู้ชมว่าเป็นอัลบั้มที่บ่งบอกถึงความเป็นตัวตนของพี่กุ๊กไก่
ใช่ครับผม
ค่ะ
มากๆทีเดียวนะคะแค่ชื่ออัลบั้มก็บอกแล้วว่าสาวหนองคาย
ค่ะ ค่ะ
อืม
นี่สาวหนองคายจริงๆด้วยนะคะ
แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากจะรู้จักกับผู้หญิงคนนี้อยากจะรู้เรื่องอะไรสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส นะฮะมาร่วมสนุกกับเราได้
ถูกต้อง
นะครับทั้ง สี่แปดตองหนึ่งสองห้า นะครับผม
ใช่แล้วค่ะ สี่แปดตองหนึ่งสองห้า ย้ำอีกทีหนึ่งแล้วกันค่ะเดี๋ยวมาถามกันต่อดีกว่าว่าเพลงไหนที่ทั้งห้าเพลงเนี่ยที่เรารู้สึกว่าร้องยากกว่าเพื่อนเลย
ฮะ เออ
ร้องยากที่สุดก็คือเพลงเปลี่ยนใจตอนนี้ยังทันค่ะ
ทำไมฮะ
เพราะว่าเนื้อหาของเพลงไม่มีคำอีสานอยู่เลย
อืม
แต่สไตล์เพลงก็จะออกมาในเรื่องของคลาสสิกมากขึ้น
ค่ะ
ก็จะไม่มีดนตรีที่เป็นทางอีสาน ส่วนมากก็จะเป็นเน้นเสียงเราโดยเฉพาะเลยอย่าง
ฮะ ครับ
อืม
กุ๊กไก่วันนี้ไม่สบายจะร้องเพลงนี้คือต้องยากมากเลย เพราะว่าค่อนข้างที่จะใช้โทนเสียงที่สูงสูงกว่ากว่ากว่าเพลงปกตินะคะ
อ๋อเสียงสูง ค่ะ
แล้วที่สำคัญก็คือเราร้องเพลงลูกทุ่งติดลูกทุ่ง แล้วก็มีคำอีสานบ้างอะไรเงี้ยแต่พอเพลงนี้ไม่มีคำอีสานมาเกี่ยวข้องเลย
ก็มีภาษากลางล้วนเลย
ใช่เป็นภาษากลางล้วนๆอาจจะเป็นลูกทุ่งเพื่อชีวิตเลยก็ว่าได้
ใช่
ค่ะก็เลยต้องต้องยากมากแล้วก็ใช้เวลาในการเข้าห้องบันทึกเสียงกับสี่ห้าครั้งเลย
อ๋อ
อื
ถึงจะผ่านนะคะเพลงนี้
โอ้
ม
ค่ะ
แสดงว่า
มีวิธีแก้
อืม
ถ้าจะร้องเพลงให้แบบว่าเสียงสูงเนี่ย
แก้ยังไงคะพี่
ขึ้นบันไดร้อง
<laughs> ร้องอยู่ชั้นนู่นละชั้นสี่สิบห้าของตึกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวไปพักกันสักครู่หนึ่งดี
ค่ะ
ครับผม
กว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาเจาะลึกถึงเรื่องราวส่วนตัวบ้างนะคะของสาว
อ่ะ
ค่ะ
คนนี้นะคะอดใจรอแป๊บหนึ่งค่ะแต่ เอส เอ็ม เอส ก็ยังส่งได้ต่อเนื่องที่ สี่แปด หนึ่งสองห้า กับธนบุรีวาไรตี้ออนทีวีสักครู่เดียว
ครับผม นั่นคือ จึ๊ด จึ๊ดบังจึ๊ด
ทั้งปีเลย
ป๊าดทั้งปี
ทั้งปี ตลอดเวอะ
ทั้งปีอ่ะ
จะไปที่ไหนก็บอกสิ เที่ยวสบายทั้งปี บริษัทคนธนบุรีจำกัดเราจัดให้ อบอุ่นมั่นใจ เหนือกลางอีสานใต้ เที่ยวสบายเที่ยวสบาย จะไปที่ไหนก็บอกมา
ทริปไหน ๆ ก็อบอุ่นมั่นใจไปได้ทั้งปีกับบริษัทคนชลบุรีจำกัด ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่งสี่ โทรหาเราสิคะ
ไม่มีอะไรทำให้คุณดูดีเท่ากับการมีรูปร่างที่สมส่วน และคุณกำลังประสบปัญหาอ้วนเกินไป หรือผอมแห้งไร้เรี่ยวแรง ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ มันจะทำให้คุณหมดสนุกกับการใช้ชีวิต ปัญหาเหล่านี้จัดการได้ง่ายแค่เพียงนิ้วสัมผัส
เคล็ดลับง่ายๆเพียงแค่คุณมีแอป
งั้นเรามาพิสูจน์กับผลลัพธ์ที่เหลือเชื่อกันเลยดีกว่าครับ
แอปที่ หนึ่ง คลื่น แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า ลูกทุ่งกรุงธนช่วยสร้างความสุขกับเพลงสไตล์ลูกทุ่งและเพื่อชีวิต
รอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยิน
แอปที่ สอง เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า Play เอฟ เอ็ม จะทำให้คุณไม่พลาดกับเพลงไทยและเพลงสากล
กระวนกระวายมันรบกวนเวลาจะนอนคิดถึงเธอทุก
และแอปสุดท้ายจะช่วยให้คุณผ่อนคลายคล้ายอยู่ในสปาหรูมีระดับที่คลื่น แปดสิบแปดจุดสองห้า Music Relax
รู้สึกอุ่นใจว่ามีอะไรอะไรที่แสนพิเศษ
บริษัทคนธนบุรีจำกัดผู้นำในมิติใหม่ของการท่องเที่ยวคุณภาพเสนอห้าโปรแกรมการท่องเที่ยวแบบไปกลับในวันเดียวเที่ยวเชิงพุทธะ รับเทศกาลปีใหม่ไหว้พระเก้าวัดนมัสการเก้ามงคลทั่วฝั่งธนในวันเดียวเที่ยวพุทธารามงดงามพระปฏิมาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมสิริมงคลชีวิตตลอดปี ไหว้มังกรก่อบุญเทียมฟ้าแก้ชงตรงตำราสักการะเทพมังกรย้อนตำนานสามถิ่นดังไปกลับในหนึ่งวันหัวเยาวราชท้องฉะเชิงเทราหางจันทบุรี โอมศรีคเนสายะนมหะสักการะพระพิฆเนศเทศกาลปีใหม่ไทยช่วงสงกรานต์การงานสำเร็จการเงินรุ่งเรืองชีวิตรุ่งโรจน์ ไหว้พระลอยน้ำห้าพี่น้องย้อนตำนานกรุงศรีพึ่งบุญบารมีพุทธพัญจภาคีวารีปาฏิหาริย์อิ่มบุญเบิกบานรับเทศกาลวิสาขะ ไหว้พระแม่กวนอิมศักดิ์สิทธิ์ลืออิทธิฤทธิ์สามปางเดินทางสามถิ่นกินเจถือศีลละบาปรับบุญ ห้ามงคลห้าเทศกาลเที่ยวไม่เหมือนใครอบอุ่นปลอดภัยมั่นใจทุกที่กับบริษัทคนธนบุรีจำกัดโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่ง สี่
เอาละครับคุณผู้ชมนะฮะกลับมาอยู่กับพวกเรานะครับกันต่อเลยนะฮะ
ค่ะ นะคะในเบรกสุดท้ายของเรากับธนบุรีวาไรตี้ออนทีวีนั่นเองค่ะตอนนี้ก็ยังคงอยู่กับพี่กุ๊กไก่เหมือนเดิมนะคะเมื่อเบรกที่ผ่านมาเราคุยถึงเรื่องเพลงกันไปแล้วนะคะ
ใช่ แต่ก่อนอื่นพี่ขอเน้นย้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะการลืมการเหนียว
อะไรคะ อ่าได้
เอส เอ็ม เอส นะฮะส่งมาทักทาย
ทำไมต้องพูดขรึมๆด้วยอะคะพี่
ฮะ โอ้โหวันนี้ นักร้องเราสวยพี่ก็ต้องเก๊กหล่อขอเก๊กข้อกับเขาสักวันนะฮะ
อ้าวอ้าวเหรอ เอ๊ะ
<laughs> นะครับสี่แปดตองหนึ่งสองห้านะครับส่งมาทักทายกับพวกเราหน่อยเถอะนะ
ค่ะ ถูกต้องนะคะแสดงความคิดเห็นค่ะหรือมีคำถามที่อยากจะฝากถามพี่กุ๊กไก่ก็ได้เหมือนกันค่ะนะคะเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อถึงเรื่องราวของ
ครับผม ครับ
เอ็ม วี เห็นเบรกที่แล้วนี่ก็เกริ่นบอกว่า เอ็ม วี นี่เราก็ถ่ายทำกันเองด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่
เสร็จไปแล้วกี่ตัวบ้างคะ
ตอนนี้สองผลงานเพลงค่ะ มีสาวหนองคายแล้วก็ฮักอ้ายนะจะกระดังหัวใจ
ครับ
ค่ะ ตอนนี้เสร็จไปแล้วสองผลงานเพลง
อืม ครับผม
ขาดพระเอกสักสักเพลงไหมคะ
ใช่ ยังเหลืออีกสามเพลงเนี่ย
อ่าเหลืออีกสามเพลงที่ขาดพระเอกนี่บอก บอกได้บอกพี่โก้เราได้
ใช่แต่
ได้ค่ะได้ค่ะได้
ค่าตัวไม่เอา
แต่ต้องแจ้งล่วงหน้านะ
ค่ะเพราะว่า
เพราะว่าบางทีอาจจะรับจ้างตัดอ้อยอยู่ต่างจังหวัด
<laughs> งานเยอะใช่ไหมมาไม่ทัน
จะมาไม่ทัน
ก็เดี๋ยวให้เล่าถึงบรรยากาศการถ่ายทำเอ็มวี
ครับผม
บ้างดีกว่า เห็นบอกว่าทำกันแบบครอบครัวก็ต้องแบบสนุกสนานเป็นกันเองใช่ไหม
ก็มีมีสนุกสนานค่อนข้างเยอะเลยเพราะว่าพระเอกใน
ค่ะ
เอ็ม วี นี่คือใช้เด็กๆทั้งนั้นเลย
อ่ะฮะ
นะคะเพื่อดึงเอาความสดใสน่ารักของเด็กออกมาไม่ว่าจะเป็นช่างหมอพินหมอแคนหมอโหวตก็
ครับ
อ่าฮะ
คืออาจจะใช้หลานๆทั้งนั้นเลย
แบบนี้ป่ะคะน่ารักแบบนี้ป่ะคะ
อันนี้เขาใส่ไม่เอานะปัญญาอ่อนเลย
ไม่เอาต้องไปโรงพยาบาลแล้วอย่างเงี้ย
ก็ต้องตามภาษาเด็กก็จะมีการงอแงกันเกิดขึ้นนะคะ
ครับผม
อ๋อ
ก็ก็เลยต้องแบบว่าเอาใจกันสุดฤทธิ์เลยก็เออติดสินบนบ้างเดี๋ยวอาจจะซื้อรถถังให้นะอย่างนั้นอย่างนี้ถึงถึงยอมถ่ายให้
ครับ
อ
นะคะก็ค่อนข้างที่จะยากแต่ก็สนุกค่ะ
ื ม
ครับผม
พอเรามาเห็น เอ็ม วี หลังจากการตัดต่อออกมาแล้วมีความรู้สึกว่าเออมันเกินคาดเกินคาดที่เราตั้งไว้เหมือนกัน
ครับผม
อืม
แล้วก็มีความรู้สึกว่าเออดีดีขึ้น
อืม ครับผมก็
นะคะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นเข็มขัดไม่ยาว
ใช่แล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องส่วนตัวบ้างเพราะเมื่อเบรกที่เราก็เกริ่นเอาไว้ไงพี่โก้ว่าเราจะมาพูดถึงเรื่องนิสัย
ครับ อ่ะ
บุคลิกภาพอะไรส่วนตัวของพี่กุ๊กไก่ดีกว่าจริงๆแล้วพี่กุ๊กไก่เนี่ยนอกจากจะเป็นสาวหนองคายแล้วเป็นบุคลิกภาพเป็นคนแบบไหนคะ
ครับผม
สบายๆค่ะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นถ้าแฟนเพลงเจอกุ๊กไก่ก็สามารถเข้ามาทักทายได้ปกติ
อื
นะคะเพราะฉะนั้นก็เจอกันที่ไหนอย่าลืมทักทายกันแล้วกันกุ๊กไก่บางทีที่มองไม่เห็นนี่ไม่ใช่อะไรนะ
ม ค่ะ
ครับผม
สายตาสายตาค่อนข้างจะสายตา
สายตาสั้น
สายตาสั้นเพราะฉะนั้นจะมองในระยะไกลๆนี่จะไม่ค่อยเห็นมากบางที
สั้นอ๋อ
อ๋อ
แฟนเพลงคิดว่าเออทักแล้วเราไม่ยิน
ครับ
ไม่ได้ยินแต่จริงๆไม่ใช่นะคือ
ครับ
มีปัญหาเรื่องของหูด้วย
โอ้โหเยอะเลย
คือฟังฟังฟังเสียงมาตั้งแต่สมัยเรียนด้วย
เออเยอะเลย
ครับผม
แล้วก็เวลาซ้อมเพลงอะไรพวกแกก็ใช้ในลักษณะของการฟัง
ครับ
แต่จะถ้าเป็นอ่านจะไม่ค่อยจำแต่ถ้าฟังนี่จะเป็นการจำที่ที่แม่นมากแล้วก็
อืม ครับผม
ถึงมีปัญหาเรื่องของการฟังด้วยเพราะฉะนั้นที่ที่บางทีเรียกกุ๊กไก่ไม่ได้ยินไม่ใช่อะไรนะคือกุ๊กไก่ไม่ได้ยิน
อ๋อ ฮะ
<laughs> แต่ถ้านินทาได้ยินค่ะ
<laughs> เออพูดถึงสายตาสั้นเหมือนกัน
อันนี้ชัดเลย
ค่ะ
เพราะว่าผมอยู่ที่นี่ก็มองไม่เห็นเชียงใหม่
อ๋อเหรอเออสั้นมากเลยเนาะเดี๋ยวพาไปตัดแว่นเห็นถึงยุโรปเลย
อืม อ๋อเหรอ
ค่ะ
นะคะอ่ะคุยกันต่อดีกว่านะคะ
ค่ะ
เอ่อพูดถึงภาพบรรยากาศคอนเสิร์ตต่างๆบ้างนะที่เราก็มีโอกาสได้ไปร้องในที่
อืม
ค่ะค่ะ
ต่างๆใช่ไหมคะประทับใจที่ไหนอย่างไรบ้าง
ครับ
ทุกที่เลยค่ะยิ่งยิ่งเวทีไหนที่กุ๊กไก่ไปร้องเนี่ยแฟนเพลงร้องเพลงเราได้
ค่ะ
ฮะ
มันจะเป็นอะไรที่แบบว่าเหมือนได้ขึ้นสวรรค์เลยอะคือ
โอ้โห
จากที่เรามีความรู้สึกว่าท้อแท้นะคะพอเราไปแสดงหน้าเวทีอย่างเราเป็นนักร้องหน้าใหม่อยู่แฟนเพลงอาจจะยังไม่รู้จักมากเท่าไหร่นะพอจู่ๆมีหนึ่งในหนึ่งในร้อยก็ได้
ครับ ครับ ครับ
หรือว่าหนึ่งในพันก็ได้เพราะกุ๊กไก่มองไปจากบนเวทีปุ๊บเห็นแฟนเพลงร้องเพลงไม่ไม่ต้องถูกก็ได้แต่ร้องเพลงแล้วแบบว่าทำปากคลอไปกับเรา
ครับ ครับผม
อื
ด้วยเราก็มีความรู้สึกว่าโอ้โหอยากจะเข้าไปขอบคุณตรงนั้นจริงๆเลย
ม
ฮะ
นะคะแล้วยิ่งยิ่งถ้าเกิดแฟนเพลงขอเพลงกุ๊กไก่มาทาง เอส เอ็ม เอส เยอะๆนี่แบบกุ๊กไก่ยิ่งจะขอบคุณมากๆเลย
อืม
นะคะ
อืม
เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่แปดหนึ่งตองหนึ่ง แล้วก็สองห้า
ครับ
ค่ะ
ที่นี่นะคะ
ผม
อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้กุ๊กไก่ด้วย
ก็ถือว่าเป็นแบบความภูมิใจของศิลปินถ้าเกิดว่าเราร้องเพลงไปเนี่ยแล้วแฟนเนี่ยเขาร้องตามเนี่ย
ค่ะ
ใช่
เขาจะรู้คือตัวของศิลปินจะดีใจ
รู้สึกว่า ใช่ใช่
เหมือนกับพี่เหมือนกัน
ทำไมคะ
พี่เคยไปร้องงานงานหนึ่งแล้วก็คือแบบคนแก่อะที่ร้องเพลงอ่ะแล้วเพลงไม่ใช่ว่าเพลงลูกทุ่งนะเพลงสตริงแต่เขาทำปากตามพี่ได้พี่ก็หลงดีใจ
อืม
ว่ายายเนี่ยเขาร้องตามพี่แต่ที่ไหนได้ยายเขาเคี้ยวหมาก
ค่ะ เพราะเขาไม่ได้ร้องถูกไหม
มันมันเป็นความรู้สึกว่าดีใจมากๆเลยนะคะ แบบว่าคือบางทีเนี่ยกุ๊กไก่ทำงานเพลงผลิตงานเพลง
ครับ
ค่ะ
ขึ้นมาเอง แล้วก็ ยังอยู่ในความดูแลของทางผู้จัดการธีรพลคาซิเตอร์เหมือนเดิมเนี่ยคือเราใช้ใจ
ครับ
จิตวิญญาณของเราแล้วก็ความเป็นนักร้องความเป็นที่แบบว่ากุ๊กไก่เดินสายประกวดร้องเพลงมาโดยตลอด
ฮะ ครับ
อืม
แล้ว เอาตรงนั้นเข้ามามันแบบการร้องเพลงเพลงนี้คือมันมันอยู่ในจิตวิญญาณของกุ๊กไก่แล้ว
ครับ
อืม
คือเราทำงานอะไรทุกอย่างเราเต็มที่กับมันนะคะพอมี
ค่ะ
feedback กลับมาแล้วแฟนเพลงรู้จักเพลงเรานะคะร้องเพลงเราได้
ฮะ ครับ
มันบอกไม่ถูกจริงค่ะ
ฮะ
ปลื้มมากๆจริงๆ
ค่ะนะคะอ่ะมาถึงในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวให้พี่กุ๊กไก่เนี่ยฝากผลงานคุณผู้ชมดีกว่า
ครับผม ครับผม
ค่ะอ่าขออีสานขออีสานแล้วกันเนาะ
ได้ได้ว้าว
ผม
จ้ากุ๊กไก่ค่ะสาวนักร้องระดับตำบลโพนหนองคายจ้า
โลด
ครับ
กุ๊กไก่ภัณนิภามื้อนี้นะคะขออนุญาตนำซื้อนำเสียงกุ๊กไก่ ภัณนิภามาฝากตอนพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะบ่ว่าจะเบิ่งทางในประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศก็แล้วแต่นะคะขอเอากุ๊กไก่ไปอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนฝากในน้ำจ้า
ครับผม ครับผมจังใดก็ฝากนักร้องนะครับสาวสวยคนนี้ไว้นำนะครับในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแก้นแฟนหมอลำนะครับบ่ว่าสิเป็น
จ้า จ้า
แวนบอยสกอยเกิร์ลสาวสาวหน่อยบ่าวไทยบ้านสาวขึ้นข้างหุ่นเซ็กซี่เบิ้งจะหน่อยกับฟังใดกันเบิดทุกคนกัน
จ้า
<laughs> ใจไหม เอาล่ะนะเดี๋ยววันนี้พี่กุ๊กไก่ก็จะมีเพลงส่งท้ายให้เราหนึ่งเพลงชื่อเพลงว่าอะไรคะ
ครับผม
สาวน้องค่ายจ้า
อ่า
ค่ะนะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการเรามาตลอดจนถึงณเวลานี้เลยนะ
ครับ ใช
ค่ะ
่
คะแล้วก็รวมถึงผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วย
กำนันด้วยไหม
กำนันด้วยก็ได้อบตด้วยก็ได้ค่ะ <laughs> วันนี้นะคะเดี๋ยวลาไปพร้อมกับเพลงพี่กุ๊กไก่ค่ะพบกันใหม่นะธนบุรีวาไรตี้ออนทีวีคุณผู้ชมว่า
ครับผม
ครั้งต่อไปเราจะมีศิลปินคนไหนมานั่งพูดคุยกับเราตรงนี้อยู่เป็นประจำวันนี้เราทั้งสามคนลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
ใช่ ครับ สวัสดีครับ
และพร้อมกับเพลงสาวหนองคาย
ผู้สาวสำน้อยบ้านอยู่หนองคายมองลำโขงไกลหัวใจเขาลอยละล่อง คิดหอดบ่าวบ้านไกล เคยนั่งเคียงสองต่อสอง จากฝนจะลงหนาวลองกังโกกส่องก็บ่เห็นซอ เก็บเกี่ยวใบยาเวลาค่ำแลง ตะเวนสิ้นแสงความเหงาโถมเข้ามาก่อน ใจเหน็บหนาวนั่งคอยคนเคยเอ่ยคำคิดฮอดสัญญาเก็บไว้ตลอดบ่ไหลลับหายคือสายน้ำเด้ ย่านอายบ่จริงมาทิ้งให้คอยย่านมาสำออยให้สาวคอยกัน แถวท่าบอกกองนางเขาลือเราเด้อว่าน้องมีเปลอให้บ่าวบ้านไกล หากอก หากอายยังจำผู้สาวน้องคาย อย่าทิ้งหัวใจ คนนี้ให้น้ำตาตก จากไปไกลแค่ ไหน ให้หวนคืนดังดังนก มาทางเต้าสั่งความสุขออกจากหัวใจ สาวน้องคายหน่อย
เย้
ขอบคุณค่ะ
ไปแล้วเด้อ
ผู้สาวสำน้อยบ้านอยู่น้องคายมองลำโค้งไกลหัวใจก็ลอยละล่อง คิดหอดบ่าวบ้านไกลเคยนั่งเคียงสองต่อสองจากฝนจนลมหนาวล่องกังกบส่องก็บ่เห็นสอง เก็บเกี่ยวใบยาเวลาค่ำแลง ตะเวนสิ้นแสงความเหงาโถมเข้ามาก่อน ใจเหน็บหนาวนั่งคอยคนเคยเอ่ยคำคิดฮอดสัญญาเก็บไว้ตลอดบ่ไหลลับหายคือสายน้ำเด้ อย่านอายบ่จริงมาทิ้งให้คอยย่านมาสำออยให้สาวคอยเกิ แถวท่าบอกกองนางเขาลือเล่าเด้อว่าน้องนี่เพลอให้บ่าวบ้านไกลหา อก หากอายยังจำผู้สาวน้องคายอย่าทิ้งหัวใจคนนี้ให้น้ำตาตก จากไปไกลแค่ไหนให้หวนคืนรังดังนกมาทางต่อสร้างความโศกออกจากหัวใจสาวน้ องคายหน่อย ย่านอายบ่จริงมาทิ้งให้คอยย่านมาสำออยให้สาวคอยเกิ แถวท่าบอกกองนางเขาลือเล่าเด้อว่าน้องมีเปลือให้บ่าวบ้านไกลหา อก หากอายยังจำผู้สาวน้องคายอย่าทิ้งหัวใจคนนี้ให้น้ำตาตก จากไปไกลแค่ไหนให้หวนคืนรังนางนก มาทางต่อสั่งความสุขออกจากหัวใจ สาวน้องคายหน่อย
บริษัทคนธนบุรีจำกัดผู้นำในมิติใหม่ของการท่องเที่ยวคุณภาพเสนอห้าโปรแกรมการท่องเที่ยวแบบไปกลับในวันเดียวเที่ยวเชิงพุทธะ รับเทศกาลปีใหม่ไหว้พระเก้าวัดนมัสการเก้ามงคลทั่วฝั่งธนในวันเดียวเที่ยวพุทธารามงดงามพระปฏิมาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมสิริมงคลชีวิตตลอดปี ไหว้มังกรก่อบุญเทียมฟ้าแก้ชงตรงตำราสักการะเทพมังกรย้อนตำนานสามถิ่นดังไปกลับในหนึ่งวันหัวเยาวราชท้องฉะเชิงเทราหางจันทบุรี โอมศรีคเนสายะนมหะสักการะพระพิฆเนศเทศกาลปีใหม่ไทยช่วงสงกรานต์การงานสำเร็จการเงินรุ่งเรืองชีวิตรุ่งโรจน์ ไหว้พระลอยน้ำห้าพี่น้องย้อนตำนานกรุงศรีพึ่งบุญบารมีพุทธพัญจภาคีวารีปาฏิหาริย์อิ่มบุญเบิกบานรับเทศกาลวิสาขะ ไหว้พระแม่กวนอิมศักดิ์สิทธิ์ลืออิทธิฤทธิ์สามปางเดินทางสามถิ่นกินเจถือศีลละบาปรับบุญ ห้ามงคลห้าเทศกาลเที่ยวไม่เหมือนใครอบอุ่นปลอดภัยมั่นใจทุกที่กับบริษัทคนธนบุรีจำกัดโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่งสี่